กางปีกหน่อยดิ รู้ภาษาด้วยคุณผู้ชมดูนะ ไม่แกล้งตายแล้ว แปลกดีจัง พยายามจะบิน บินขึ้นไหม จอยจ้อยมาบังคับกูทำไมเหรอ มองจากข้างบนเนี่ย ทีแรกอะมองเผินๆเนื้อก้อนขี้นกพิราบแห้งมันจะเป็นลักษณะเนี้ยดำๆขาวๆ ดูดีๆโอ้ผีเสื้อขนาดใหญ่เลยอะ แต่มันแปลกก็คือมันมีเขาด้วยนะคุณผู้ชมข้างละ3เขา แหลมๆขึ้นมาล็อก แต่ค่อนข้างสวย นะเขา แจ๋ว ถ่ายหลายๆมุม เป็นแมลงแกล้งตายตั้งชื่อเขาเขาจะแกล้งตายให้เราไปโดนตัวเขา พอเรา ไม่ไปยุ่งกับเขาเขาก็จะค่อยๆฟื้น แปลกดีเหมือนกัน เดี๋ยวเปิดแฟลชใส่ ตัวใหญ่อ่ะไม่เคยเห็นหรอกเนี่ยดูเทียบกับนิ้วมือคน แอะ เรียกว่าเขาตายแล้ว เดี๋ยวเขาจะทำท่าตายอะคุณผู้ชมโอ้ยโทษโทษโทษแรงมันโอ้โหขนหลุดเลย สู้เหรอ เธอว่าไงเธอ คุยกันหน่อยดิเนี่ย <laughs> โอ้ จะตายแบบโอ้ยตัวนี้จะแข็งนะ ตายสนิททีนะคุณผู้ชมดูนะ ตายแล้วนะ มายุ่งกูตายแล้วอ่ะ ชักดูลายสวยอย่างคุณผู้ชม สนิทหรือยังนะเอ้าถ้าสนิทแล้วห้ามกระดุกกระดิก หืม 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 ดุกดิกหรือยังตายสนิทหรือยัง มีคนโกงหลอก ศัตรูเหรอ นิ่งๆนะเขายังไม่เชื่อนะ หายใจอยู่เลยนะ เฮ้ย นี่ จับเลยจับ ที่ยังหายใจอยู่จะจับอ่ะดิ อ้าวอ้าวดึงละดึงดึงเลยดึงดึง ต่อยก็เปล่านะอุ้ยสีม่วงม่วงสวยจังเลย โอ้ ไม่ตายแล้วเขาว่างั้นเกาะแม่งเลย ค่ำแล้วคุณผู้ชมก็จะบินแล้ว กลางวันนี่แกล้งตาย สวยจังเลยถ่ายไว้หมดเลย เบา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  จะเป็นผีเสื้ออะไรสวยจังเลย กางปีกหน่อยดิ รู้ภาษาด้วยคุณผู้ชมดูนะ ไม่แกล้งตายแล้ว แปลกดีจังพยายามจะบิน บินขึ้นไหม จอยจ้อยมาบังคับกูทำไมเหรอ เขาท่าจังเลย โอ้ย โทษนะขอโทษนะ เริ่มจะบินแล้วคุณผู้ชมมันมืดแล้ว